เว่นนี่แหละครับแล้วก็ไม่ได้กักตุนอะไรมากมาย ทยอยซื้อไป
ป๊าป๊า
ก็กินกันต่อครับของหวานพูดหวานหวานเป็นกำลังใจให้กับ ตัวเองคนใกล้ชิดแล้วก็สังคมรอบๆนะครับเมื่อเช้ามีการวิดีโอคอลคุยกับกลุ่มลุงยังแฮปปี้นะครับแล้วก็ส่ง message หาโค้ชชี่ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองใน2สิ่งครับเรื่องของ คำที่โค้ชแล้วก็ทุกๆตำราทั่วโลกเนี่ยพูดเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะ การประสบความสำเร็จใน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตในเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องบุคลิกภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราเนี่ยมันมาจาก mindset 2 อย่างท่านเองครับก็คือ growth mindset กับ fixed mindset ฟังคนที่ประสบความสำเร็จในแวดวงต่างๆก็พูดอยู่2เรื่องนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วถ้าเรายังมี fixed mindset มันก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วครับวันนี้เหตุการณ์บ้านเมือง Covic19 เหตุการณ์ความหดหู่กับภาพที่เห็น
ป๊าป๊า ป๊าป๊าพูดCovic19เลยปะ
เอาได้ครับ Covic19 ครับนี่โปรดิวเซอร์ผมบอกมา มันหดหู่ครับแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าการที่เราจะมี fixed mindset เนี่ยมันง่ายมากเลยกับบรรยากาศรอบด้านแต่ผมอยากจะบอกว่า growth mindset เป็นเรื่องที่เราต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็ การที่ผมบอกว่าต้องนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ทำจิตใจให้สบายโดยเฉพาะการออกกำลังกายทุกๆวันเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นก็เพราะว่า มันทำให้เรา เมื่อเราดูแลตัวเองได้แข็งแรงนะฮะอาหารอากาศอารมณ์แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เรากระชุ่มกระชวยครับต้องยอมรับ แล้วเราก็จะมี growth mindset ว่าเฮ้ยเราต้องมีเป็นคนที่ดีขึ้นเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาต้องไม่เอาช่วงเวลาแบบนี้หยุดการเรียนรู้และพัฒนานะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการ ให้พัฒนาตัวเอง ในเรื่องของ personality relationship นะฮะซึ่งตอนนี้โค้ชพี่เอกเนี่ยเน้นอยู่2เรื่องนี้ในการทำงานทุกๆด้านเลยบุคลิกภาพและความสัมพันธ์เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นทุกวันทุกวัน ดีไหมครับ เรามาพัฒนา2สิ่งนี้ไปด้วยกันพร้อมๆกันแล้วเราก็ฝึกในการที่จะมี growth mindset กันนะครับ ทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเพิ่มจากตัวเราแล้วก็ล้นไปที่คนอื่นรอบด้านนะครับ ตอนนี้ซีตัสก็ได้รับไปแล้ว แม่ต้อสีก็ส่งกลับมาทุกคนที่คุยอยู่ก็ส่งกลับมา เมื่อเช้า อย่าไปจับวิดีโอ เดี๋ยวสั่นลูก เมื่อเช้าที่บอกว่าวิดีโอคอลคุยกับคุณลุงกลุ่มลุงอย่าง happy รู้สึกดีมากเลยครับ ที่เราสามารถจะสื่อสารกันได้โดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัด เรากระโดดขึ้นมาใช้เทคโนโลยีโดยที่ ไม่ต้องมีใครบอกแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของ pain และความทุกข์และถ้าเราไม่ติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ยเราจะเครียด เราเป็นมนุษย์ที่ต้องอยู่ในสังคมนะฮะ ขอให้ทุกคนอยู่ในสังคมที่มีความสุข แล้วก็พบกันใน vlog ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โค้ชพี่เอกครับ GenX ปลายสุดหัวใจ Alpha แล้วก็
TorSri CitrusSayHi ที่นี่ไปไทยแลนด์
พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
TogetherAtHome
บ๊ายบาย
สุดยอดเลยครับเยี่ยมครับ ชอบมากๆครับ
meeting แรกของลุงยังแฮปปี้จบไปแล้วนะครับนี่ลุงมนตรีลุงออสแล้วก็ลุงสมบัติ
สมบัติ
แล้วก็โค้ชเอกพบกันใหม่ใน vlog ต่อไปสำหรับวันนี้ลุงยังแฮปปี้ bye bye ทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับผมยัง happy ครับสมบัติผัดกันรวยครับ